มา โปรสุดเลิศอีกอันนึงนะอันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะคือว่า เป็นอะไรที่แบบว่าใช้ดีจึงมาเล่าให้ฟังนะวันนี้นะ พูดเรื่องโปรกันแล้วกันเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามาร์กเนี่ยมันดียังไงนะมันทั้งมีทั้งคอลลาเจนมีทั้งกลูต้ามีทั้งวิตามินซีเพราะงั้นหน้าขาวเด้งนุ่มนวลเปล่งปลั่งเหมือนสาวใหญ่อย่างแน่นอนนะคือเอาหลักฐานมาให้ดูแล้วนะไม่ต้องพูดกันเยอะนะ เต้าหู้หนึ่งกระปุกนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหอยทากนะหนึ่งกระปุกก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ sleeping mask อันนี้มาร์กกลางวันนะแต่สำหรับเชอแตมนะไม่เคยมาร์กกลางคืนเลยนะ คือเอาอันนี้ลงปุ๊บแล้วเอาเนี้ยตามเลยในกลางวันนะใช้คู่กันทาคอด้วยทาหน้าด้วยนะและนะ คุณจะสัมผัสถึงนะรูขุมขนกระชับสิวฝ้ากระจุดด่างดำมันจะแคบพื้นที่แคบและบางนะทำให้คุณทาแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะผิวพรรณอ่อนกว่าวัยแล้วก็ สองกระปุกนี้ห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบก็เป็นสามร้อยแล้วก็กันแดดนี้สองร้อยบาทนะเอาเป็นว่าวันนี้นะ สามชิ้นนี้นะ ห้าร้อยบาทนะคุณได้กันแดดดีๆนะวิ้งว้าวเกาหลีหน้าคุณก็จะขาวขึ้นกันแดด อ่าห้าสิบ พี เอ บวกบวกแล้วใช่ไหมเซตนี้นะห้าร้อยบาทนะก็จะแถมนะกันแดดตัวราคาสามร้อยห้าสิบบาทอันนี้คือเป็นโปรที่แบบว่าจะตามจะไม่พูดมาจะไม่มาพูดซ้ำแล้วนะนึกออกไหมเพราะว่าของมันมีจำนวนจำกัดผิวหน้าผิวกายวิ้งว้าวเกาหลีวันนี้มาร์กนะ มาร์กเสร็จปุ๊บบำรุงกันแดดผิวหน้าของคุณเนี่ยคืออ่อนวัยอย่างแน่นอนย้อนวัยอย่างแน่นอนนะด้วยเซตนี้นะห้าร้อยบาทนะแถมไปเลยนะกันแดดตัวนะนะกูต้าเหมือนกันอันนี้นะ คือเป็นเหมือนครีมจิ้งจกอะทั้งสองเซตเนี่ยคือหน้าของคุณเนี่ยมันเหมือนจะถูกบล็อกเอาไว้แดดมันจะไม่มากระทบมันจะสะท้อนออกสะท้อนออกสะท้อนออกเพราะงั้นผิวก็จะจำมันก็จะจำไอ้ครีมที่มันโป๊ะเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันผิวคุณก็จะขาวเหมือนที่จะตำขาวอยู่อย่างนี้ไงเพราะนั้นแล้ววันนี้นะห้าร้อยบาทเนี่ยนะคุณได้ตรงนี้ไปฟรีๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทนะกันแดดโอ้โหใช้แค่หลอดเดียวเนี่ยนะสามเดือนห้าเดือนเนี่ยคุณหลอดเนี้ยใช้ได้เกิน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 ห้าเดือนแน่ๆนะคุณจะแบบตัวขาวมากอ่ะเจ็ดวันสิบวันคุณก็ตัวขาวแล้วอันนี้ก็หน้าขาวนะเอาไปเลยนะห้าร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส เซ็ตหน้าขาวใสนะวิ่งว้าวเกาหลีกันแดดครีมจิ้งจกนะตัวขาวเวอร์วังอลังการทักมาเลยจ้า